สวัสดีจ้า คลิปนี้พามาดูคุณยายฟัดข้าว ซึ่งสมัยนี้หาดูได้ยากแล้ว ส่วนใหญ่ก็จะซื้อข้าวสำเร็จทานกัน ถามยายว่าทำไมต้องฟัด ยายว่าในข้าวน่ะมันมีทั้งหินแล้วก็เปลือกข้าว การฟัดจะทำให้ข้าวสะอาด หุงไปแล้วน่าทาน เลยต้องยอมปวดหลังปวดเอวมายืนฟัดข้าว ซึ่งถ้าถามเด็กๆ สมัยนี้ก็คงไม่รู้จักการฟัดข้าว ไม่ใช่จะทำได้ง่ายๆ นะคะ จะต้องมีจังหวะในการฟัด นานๆ จะเห็นคุณยายฟัดข้าว เพราะบางทีไปสีข้าวแล้วข้าวสะอาดมา ไม่ค่อยมีเศษหินแล้วก็เศษเปลือกข้าว แต่บางโรงสี สีข้าวแล้วมีปะปนมาเยอะ หลังจากฟัดข้าวเสร็จข้าวที่ได้จะสะอาด มีเศษปนมาบ้างอยู่นะคะ แต่เล็กน้อย เพราะคนแก่เมื่อทานข้าวไปเจอเศษหิน จะทำให้ฟันแตกได้ อันนี้เป็นข้าวที่เราฟัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณยายก็จะแยกเก็บ นี่ ถังนี้คือแบบสะอาดขึ้น อาจจะมีปะปนมาเพียงเล็กน้อย ค่ะ คลิปนี้แม่อิ๋วก็มาดูการฟัดข้าว ซึ่งหาดูได้ยากแล้ว แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ